Gray Zone Warfare เป็นอีกเกมหนึ่งที่ถ้าใครได้ลองเล่นแล้วต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่งเล่นยังไงวะ ด้วยความที่ตัวเกมไม่มีการบอกอะไรเลย เข้าเกมมาครั้งแรกแบบโหวงๆหน้าต่าง interface อะไรก็ไม่มีบอก เข้าไปครั้งแรกคือต้องเปิด setting ดูก่อนเลยว่า แต่ละปุ่มนั้นมันใช้ทำอะไรกันบ้าง และแน่นอนว่าวิธีการเล่นเบื้องต้น การรับ quest การซื้อของ การปลดล็อกแต่ละอย่างนั้น ถ้าใครที่ไม่มีเพื่อนมาคอยชี้แนะให้หรือว่าดูไกด์มาก่อนก็อาจจะงงแน่นอน แต่คำถามคือแล้วมันยังควรค่าแก่การลองอยู่ไหม ตอบเลยว่าถ้าคุณเป็นคนไทยควรลองอย่างยิ่ง เพราะถ้าผ่านช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงแรกมาได้ คุณจะได้เจอกับเกมยิงที่ค่อนข้างสมจริง ดิบเถื่อนและอินจัดๆแบบที่หาไม่ได้จากเกมทั่วไป หนึ่ง เป็นเกมยิงสำหรับคนไทยโดยแท้จริง ด้วยความที่ตัวเกมนั้น setting อยู่ในพื้นที่ประเทศเราและประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้ เอ ไอ ในเกมมันพูดภาษาใกล้เคียงกับภาษาไทยมาก ทำให้ผู้เล่นคนไทยเล่นยังไงก็ได้ feel จัดๆ ตั้งแต่คำพูดทั่วไปจนถึงคำด่าทอทั้งหลายแหล่ คือฟังแล้วยังไงมันก็คนบ้านเดียวกันแน่นอน จนการเล่นในช่วงแรกๆนั้นก็มีตกใจอยู่เหมือนกันว่านี่มันเกมคนไทยทำปะเนี่ย สอง บรรยากาศภายในเกมที่โคตรจะอีสานบ้านเฮา ทั้งภูเขาแม่น้ำท้องนาบ้านเมือง และองค์ประกอบทุกอย่างในเกมที่โคตรจะเมืองไทย เรียกได้ว่าไปต่างจังหวัดหรือใครเป็นคนทางเหนือทางอีสานนี่คือได้ feel เหมือนได้กลับบ้านแน่นอน สาม มาถึงเรื่องของระบบเกมกันบ้าง Gray Zone Warfare ถือว่าเป็นเกมยิงสาย Tactical Realistic จริงๆ ตั้งแต่การใช้ปืน การแต่งปืน รวมถึงระบบเกมที่ใส่ใจเป็นอย่างมาก เช่น ระบบการเล็งปืนผ่านกล้องซูม ซึ่งในเกมส่วนใหญ่ที่ผลิตออกมานั้น มักจะเป็นการซูมหลอก หรือการซูมแบบทั้งหน้าจอ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วภาพรอบข้างมันไม่ควรจะซูมมาด้วยเมื่อเรามองผ่าน scope แต่ใน Gray Zone Warfare จะใช้การซูมปืนแบบที่ขยายภาพเฉพาะใน scope ซึ่งมีน้อยเกมมากที่จะทำระบบนี้ด้วยความที่มันหนักเครื่อง และทำยาก ทำให้เวลาซูมบางจังหวะเกมของเรานั้นจะมีการกระตุกบ้าง โดยระบบนี้นั้นน่าจะมีไม่กี่เกมที่เลือกใช้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเกมแนว Tactical Realistic เช่น Tarkov Arma หรือ Squad มาถึงระบบการแต่งปืน อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่าเหมือนจริงมากไหม เนื่องจากไม่เคยจับปืนจริงเหมือนกัน แต่ระบบการแต่งปืนนั้นจะค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อย ไม่ใช่ว่าจับอะไรก็จับผสมกันได้หมดเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าผมต้องการ เอ็ม โฟร์ สักกระบอก ก็จะมีให้เลือก สอง วิธีคือซื้อจาก เอ็น พี ซี ที่ตัวเกมประกอบมาให้แล้ว กับซื้อชิ้นส่วนทีละชิ้นและเริ่มประกอบเอง ซึ่งแน่นอนว่าต้นทุนทุกอย่างมันต่างกัน และของที่เราประกอบเองนั้นก็จะมีค่าความแม่นยำหรือความนิ่งที่เพิ่มขึ้นตามสเปคของชิ้นส่วนที่เราเลือกมาด้วย เอาล่ะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดอยากจะลองมั่งอยากโดนแล้ว แล้วมันจะขนาดไหนกันวะ เริ่มจากเช็คสเปคคอมตัวเองก่อนได้เลยครับ ด้วยความที่เกมมันค่อนข้างกินสเปคอยู่พอสมควร ทำให้ต้องใช้คอมที่แรงพอตัวหรือแรงกลางๆในยุคนี้ก็ประมาณสัก สามศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปก็จะดีมาก สุดท้ายนี้ Gray Zone Warfare อาจไม่ใช่เกมที่เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าคุณเป็นสายจริงจัง อยากหาอะไรที่มันยากๆหน่อย เบื่อเกมยิงๆตลาดแล้ว และอยากลองสัมผัสเกมยิงที่ใกล้เคียงกับการเป็นทหารภาคสนามมากขึ้นอีกสักนิดนึง Gray Zone Warfare นี่แหละ คือเกมที่คุณควรจะลองสักครั้งหนึ่ง และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไป